จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีแรงงานข้ามชาติอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับและแม้ว่าพวกเขาจะไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งก็ตามแต่ก็มีความหวังกับรัฐบาลชุดใหม่นะครับที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาของแรงงานข้ามชาติที่ถูกละเมิดมาโดยตลอดติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
3 กรกฎาคมที่จะมาถึง เป็นวันที่คนไทยจะได้ไปใช้สิทธิ์ของตนเองในการเลือกตั้ง เลือกพรรคที่คิดว่าจะสามารถพัฒนาประเทศไทยได้ดีที่สุด แต่สำหรับกลุ่มแรงงานข้ามชาติที่อพยพมาจากประเทศเพื่อนบ้าน มาทำงานอยู่ในประเทศไทย และไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ได้แต่เฝ้ามองดูว่า รัฐบาลชุดใหม่จะเข้าใจหรือมีนโยบายเกี่ยวกับชีวิตของแรงงานข้ามชาติหรือไม่
การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเนาะก็อยากมีความหวังว่ารัฐบาลชุดนี้ขึ้นมาแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับแรงงานข้ามชาติ คือเป็นระบบระเบียบมาต้องมีการกินหัวคิวกันมาต้องมีการอย่างนี้ให้ออกมาดูแลทางรัฐบาลให้ออกมาดูแลกับเกี่ยวกับแรงงานข้ามชาติคือจริงๆจังๆ
สิ่งสำคัญที่จำเป็นที่สุดสำหรับแรงงานข้ามชาติคือ บัตรประจำตัว เพื่อให้สามารถทำงานได้อย่างไม่ต้องหวาดระแวง ว่าจะต้องถูกส่งกลับ แต่การทำบัตรที่ผ่านมาต้องเสียค่าใช้จ่ายสูงมาก และแม้จะส่งรายชื่อเพื่อขอทำบัตรแล้ว แต่ก็ใช้เวลานานและบางครั้งก็ไม่มีวี่แววว่าจะได้รับบัตรเลย
ก็เรื่องการทำบัตรก็ จะดีก็ ไม่ว่าแต่เรื่องการใช้จ่าย ค่อนข้างหนักก็มันก็ สามารถดูแลและ มีความปลอดภัยในการตัวแรงงาน แล้วก็นายจ้างเขาก็จะดูแลทั่วถึง แต่เป็นบางกลุ่ม ก็ ถ้า อยากจะให้จัดแบบว่ามีการขึ้นทะเบียนแรงงานให้มีอย่างนี้ก็อยากให้นายจ้างเลยตั้งกระทรวงแรงงานเขาเข้ามาดูแลให้จริงๆจังๆ
ใครให้เลือกใหม่ให้เอาคนใหม่ แล้วก็ให้ จะได้พัฒนา บ้านเมืองแล้วก็อันนี้ที่ดีเกิดขึ้นอยากให้ ให้เป็นพัฒนาใหม่น่ะดี
เป็นยังครับ
อยากให้ของมันแปลงอยากให้ของมัน อยู่อย่างเก่าปกติอย่างเก่าไอ้สิ่งที่มันแปลงขึ้นมามันไม่ขึ้นมานี่ ไม่ใช่ว่ากะ แต่ทุกคนทุกนี่อยากจะได้ของถูกๆแต่แบบที่ว่านี่แต่แบบอยากให้ มันเศรษฐกิจมันอันนี้ขึ้น
ช่วงเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือแรงงานข้ามชาติทุกคน ต่างกำลังเฝ้ารอดูผลว่าใครจะได้เป็นตัวแทนเข้าไปทำงานในรัฐบาล ด้วยความหวังที่คงไม่แตกต่างกันคือ อยากให้รัฐบาลได้ใส่ใจในความเดือดร้อนของประชาชน และแก้ไขสถานการณ์การเมืองและเศรษฐกิจให้ดีขึ้นอย่างแท้จริง นักข่าวพลเมืองชาญยุทธพาวเวอร์จังหวัดเชียงใหม่รายงาน